ประกาศประกาศ คุณลูกค้าโปรดฟังทางนี้ รถเก๋งปี 19 ผ่อน 8,000 ต่อสัญญามาแล้ว ข่าวดีสำหรับทุกท่านที่อยากจะมีรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่ง โปรดรับฟังในตัวรถรุ่นนี้ด้วยนะครับ
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Once you have located your
เอาแบบนี้กันไปเลยดีกว่า ตัวนี้ให้ผ่อน 8,000 ต่อสัญญา พอจอง100เดียวออกรถ0 บาท ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะฮะ จัดไปนะฮะ City 1.5 ตัว V Auto iVTEC นะครับ รถสีขาวเดิม โคตรสวยเลยคันนี้ไมล์40,000กว่าโล ไมล์แท้ รถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะพี่ๆครับฟังอ่านดีๆนะ ตรงนี้พี่ๆต้องจำไว้ด้วย ถ้าเกิดรถที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ทุกคัน เรามีผ่านการตรวจสอบ 344 จุด จากบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น เรียกว่า Goo Inspection ถ้าเกิดอย่างเราเป็นคนที่ทันสมัยตามยุคทัน และต้องการความที่มันเป็น ระเบียบแบบเข้มข้น ตรงนี้ มันพอหรือยังครับ มันเพียงพอสำหรับทุกคนแล้วนะฮะ ที่จะสร้างและซื้อความมั่นใจตัว City คันนี้ ไฟหน้านะฮะเป็นตัวหลอดธรรมดา แต่ daylight มีตัดหมอกสเกิร์ตรอบคัน พร้อม daylight คู่ล่างซ้ายขวา กระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิม มาดูเครื่องดีกว่าครับ iVTEC 4 สูบเลี้ยง เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะพูดกันจังเลย แต่มันก็แรงจริง ๆ นะ คือ Honda เนี่ยมันเป็นรถที่ไม่โหลนะครับ ใช้ได้ นึกอะไรไม่ออกเนี่ย แต่ก่อนเขาบอกว่า Vios แต่ถ้าเกิดเราเป็นสาย Honda เนี่ยก็ต้อง City หรือว่า Jazz ถูกต้องไหม Jazz เนี่ยมันก็เป็นทรงอมตะ City เนี่ยมันก็ควบคู่กันไปด้วยนะครับ และเครื่อง1,500เนี่ยออกต่างจังหวัดสบงสบายเลย คือถ้าเกิดอย่างเป็นรถเก๋งคันแรกเนี่ยแม่งเหมาะมาก หรือไม่งั้นคิดแบบนี้นะ ที่บ้านเราเนี่ยมีรถกระบะอยู่แล้วคันหนึ่งแต่เราก็อยากจะได้รถเก๋งดีๆ ไว้ให้กับลูกใช้ ไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวหรือว่าให้ภรรยาไว้ใช้ไปทำงาน ขับไว้ไปซื้อกับข้าว หรือใช้ด้วยกันไว้ไปเที่ยวต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาว เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้นะครับ ระบบไฟต่างๆ อันมีการเช็คให้แบบละเอียดนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ายังไม่เกิดความชัวร์มาทดลองขับคันนี้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรใหม่โคตรสวยโคตรอันตรายนะฮะ แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยรถพวกนี้มันสามารถที่จะฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับ คือสมมุติว่าอย่างคุณลูกค้าที่ไม่มีเครดิตเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการพนักงานประจำหรืออาชีพอื่นก็แล้วแต่ที่มีสลิปเงินเดือน ตัวนี้ไม่มีเครดิตก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม แต่ดอกเบี้ยนะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยมือสองอ่ะดอกเบี้ยแม่งแพง ดอกเบี้ยมันแพงจนเกินไป มันก็เริ่มต้นด้วย 2.99 ครับ นี่คือสตาร์ทจากจุดเริ่มต้น และเดี๋ยวเส้นชัยสำหรับเครดิตของแต่ละคนเป็นยังไง เรามาคุยกันหลังไมค์อีกรอบนึงจะได้ไหมครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นแม็กอลอยติดรถมาจากโรงงาน แต่อันไม่เคยมองลูกค้าโบนะ คือถ้าเกิดรถปี 19 ยังเป็น Bridgestone ปี 19 อยู่ แบบนั้นโคตรโหลเลยครับ โคตรมองโบเลย แต่ตัวนี้อันเปลี่ยนใหม่ใส่เป็นยางยี่ห้อของ Maxxis ทั้ง 4 เส้น นะฮะ รถเนี่ยระดับความสูงจากพื้นเนี่ยคือมันจะดูเตี้ยลง เพราะว่าอะไรมันมี skirt นะฮะเป็นตัว skirt รอบคันแบบนี้ fitment ตัวรถเนี่ยมันเลยดูต่างจากซิตี้แบบปกติ อันนี้เราตรงเทียบดูได้ซิตี้แบบไม่มี skirt กับซิตี้แบบมี skirt มิติตัวรถพอเวลาเรามองมันต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะฮะฟิล์มติดแล้วเป็นตัวเบอร์ทึบคิ้วกันสาดก็มีแล้วเหมือนกันโอ้โห ใหม่จริง สภาพนางฟ้านะฮะถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยงบของเราอาจจะจับต้องไม่ถึงขนาดนี้ แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับ ใครก็มีซิตี้ใครก็ขายซิตี้อันอาจจะเอาซิตี้คันนี้มาขายในราคาที่ไม่ได้ถูกที่สุด หรืออาจจะเอามาขายในราคาที่ไม่ได้แพงที่สุด แต่ต้องบอกกับพี่ๆทุกท่านแบบนี้ครับว่าอันขายซิตี้ที่ดีที่สุดในประเทศนี้ เรามีมาตรฐานในการเลือกรถค่อนข้างจะสูงกว่าที่อื่นอย่างชัดเจน เพราะนั้นเนี่ยอันกล้าพูดได้เลยว่าซิตี้เราดีที่สุดในประเทศแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าจะเป็นตัวก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็นคันอื่นก็แล้วแต่ มันก็จะเป็นคันที่ดีที่สุดสำหรับพี่ๆทุกท่านนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ตัวเนี้ยอีกจุดหนึ่งแม่งสวยนะ เสาอากาศ เป็นไง มันน่าจะเป็นตัวแบบครอบแต่สวยมาก คือทรงมันจะเหมือนกับครีบฉลามแบบจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เป็นตัวทรงครีบฉลามแบบสั้นอ่ะ ของ ไม่ว่าจะเป็นของติดรถหรือว่าแบบของเดิมอะไรอย่างแบบเนี้ย คือมันจะสั้นไปหน่อย แต่ตัวเนี้ยทรงแม่งดีเลยนะ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังอีก 2 จุดโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ในเรื่องตัวรุ่นย่อยเนี่ยเราต้องใช้การสังเกต option ของมันภายในนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดา ไม่ได้มีเป็นจอ touch screen มาให้ เพราะนั้นมันก็เลยมีสิ่งที่มาทดแทนกับตัวกล้องมองหลังนั่นคือเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดตรงนี้ ฝาท้ายเนี่ยมันจะเป็นระบบแบบกด ไม่ใช่เป็นตัวมือเปิดแบบนี้นะ เป็นตัวกดมีปุ่มกดอยู่ ไฟส่องป้ายทะเบียนทุกอย่างติดหมดนะฮะ คราวนี้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะครับ มันจะเป็นในลักษณะเหมือนตัว U นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยของจิปาถะเอกสารหรือว่าบางคนอาจจะเป็นคุณสุภาพสตรีนะ แต่งนงแต่งหน้าหรือว่าอะไรอย่างแบบนี้ของกงของกินไม่อยากจะให้มันไปเหม็นภายในห้องโดยสารก็เอาใส่วางไว้ในตอนสุดท้ายตรงนี้ได้นะครับรถเดิมๆเลยนะฮะไม่มีชนมาอยู่แล้วแน่นอนถ้าเกิดซื้อไปแล้วไม่พอใจยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเราย้อนกลับมาคุยกันตั้งแต่ตอนแรกปี 19 1.5 V Auto iVTEC คันนี้ราคาตั้งขาย 459,000 บาท 459,000 บาท ปีใหม่ไม่น้อยราคาถูกผ่อน 8,000 ต่อสัญญา อยากซื้อคนเดียวไหมฮะไม่อยากง้อใครไม่อยากพึ่งใครไม่อยากไปขอความอาศัยใครรายได้ 16,000 17,000 ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมแต่ถ้าเกิดอยู่กันเป็นแบบคู่ผัวเมียหรือว่าแฟนกันนะครับสามารถกู้ร่วมได้ถ้าเกิดรายได้ไม่ถึง 16,000 17,000 นะฮะคนค้ำคนกู้ร่วมเนี่ยติดแบ็คลิสต์ได้ไฟแนนซ์มันไม่เช็คภาระนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้าที่มีเครดิตโดยเบื้องต้นออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นของธนาคารทุกไฟแนนซ์ที่จัดกับของทางร้านเรานะครับเริ่มต้น 2.99 จองร้อยเดียวพร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ให้สามารถทดลองขับได้ด้วยและเดี๋ยวก่อนส่งมอบขัดสีเคลือบผิวตัวรถทำความสะอาด big cleaning ให้อีก1รอบเพราะนั้นตัวนี้คันสุดท้ายในเดือนนี้รีบจองก่อนจะมาเสียดายที่หลังไม่ได้นะฮะสวยๆแบบนี้มีที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ